สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง ดี บี Rich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนนะคะ บวกสิบบน ร้อยบนบวกสิบบน ก็คือจะเล่นรูดบนนะคะ รูดบนก็คือกด สิบเก้า ประตู กดบนเนาะ กดบน สิบเก้า ประตู แล้วก็กดด้วยตัวเลขที่เราคำนวณได้ สาม ตัวนะคะ แล้วก็กด แล้วก็กดตัดเลขซ้ำจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตัวนะคะ แล้วก็ตัดออกหนึ่งตัวก็จะเหลืออยู่ ห้าสิบ ตัว มันก็เหมือนกับการเล่นปากห้าตัวเลยนะคะ อันนี้ข้อ ข้อดีของรูดก็คือเลขเบิ้ลมาก็คือจะได้นะคะ ข้อดีของของรูดนะ ก็แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะคะ ก็เข้ายาวๆเลยตั้งแต่รอบที่สี่จนถึงรอบที่สิบเอ็ดนะคะ เข้าสอง สี่ หก แปดรอบแล้ว ยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณเก้ารอบ สิบ รอบ สิบเอ็ด รอบช่วงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนสูตรนะ ก็ใครสนใจดูรอบต่อรอบ หรือว่าสนใจโปรแกรมก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่น เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ดี บี Rich สองห้าหกสาม แล้วก็ฝากดูเอ่อ YouTube ย้อนหลังของแอดด้วยนะคะ มีหลากหลายสูตร มีหลากหลายเทคนิคเลยนะ ก็แอดมาลงเป็นแนวทางนะคะ ก่อนนำเล่นเช็คดูก่อนนะ เช็คดูรอบต่อรอบนะคะ ว่ายังสูตรยังเดินอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วนะ ก็มาลุยกันเลยนะคะ รอบที่สิบก็จะเอารอบที่เก้ามาคำนวณร้อยบนสูตรคือร้อยบนบวกสิบบนนะ ร้อยบนรอบที่สิบนะ เราจะเอารอบที่เก้านะ ร้อยบนก็คือหนึ่งบวกสิบบน สิบบนก็คือสาม หนึ่งบวกสามได้สี่ เราจะนับเพิ่มให้ได้สามจำนวนก็คือมีสี่ มีห้า มีหก เอาสามจำนวนนี้ไปเล่นรูดบนก็คือกดบนนะคะ กดบนกดสิบเก้าประตู แล้วก็กดจำนวนเลขก็คือเลขสี่รูดนะ มันจะเป็นรูดนั่นแหละ รูดสี่ เลขสี่ เลขห้า เลขหก เอาสามตัวนี้ไปรูด แล้วก็ตัดเลขสามด้วย ก็จะเหลืออยู่ที่ห้าสิบเอ็ดตัว ตัดเอาอีกหนึ่งตัว สุ่มตัดเลยหนึ่งตัว ก็จะเหลืออยู่ห้าสิบตัวนะคะ ลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนห้าสิบบาทนะคะ ยี่กิจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบลบต้นทุนเราห้าสิบกำไรคือสี่สิบบาทก็เหมือนกับปักเลย ปักห้าตัวเลยนะ ก็รอบที่สิบออกเจ็ด เก้า ห้า หก เจ็ด รูดบนนะคะ ขอให้มีนะคะ ให้มีสี่ มีห้า มีหก ก็จะ ก็จะได้นะคะ บนไม่ว่าจะเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบนะ เลขห้าเข้านะคะ เลขห้าเข้า ต่อไปรอบที่สิบเอ็ด เอารอบที่สิบมาคำนวณร้อยบนก็คือเจ็ด บวกสิบบนก็คือเก้า เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก เอาแค่หลักหน่วยก็คือหกมานับเพิ่มให้ได้สามจำนวนนะคะ ก็เอาสามจำนวนนี้ไปเล่นรูดบน รูดบนก็คือกดบนสิบเก้าประตูตัดเลขสามก็จะเอาเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดนี้ไปรูดนะคะ รอบที่สิบเอ็ดออกแปด เก้า เจ็ด เก้า ห้า มีเก้ากับ มีเจ็ด เจ็ดเข้านะคะเจ็ดเข้า นะรอบที่สิบสองเอารอบที่สิบเอ็ดมาคำนวณร้อยบนก็คือแปดบวกสิบบนก็คือเก้า แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดเอาแค่หลักหน่วยก็คือเจ็ดมานับเพิ่มไม่ได้สามจำนวนนะคะก็จะได้เจ็ด แปด เก้าเอาไปรูดนะทีนี้รอลุ้นรอบที่สิบสองนะทีนี้แอดมีเทคนิคตัดนะคะตัดตัดยังไงตัดตอนนี้มันมีรูดอยู่สามตัวทุนอยู่ห้าสิบเอ็ดอยากจะ save ต้นทุนอีกแต่ว่ามันก็เสี่ยงนะมันก็จะเสียวนิดนึงนะคะเพราะว่าเราสุ่มตัดออกเนาะก็จากสามตัวก็จะเหลืออยู่สองตัวเราตัดออกหนึ่งตัวเนาะทีนี้เทคนิคการตัดก็คือว่าเราจะดูทิศทางว่าตำแหน่งไหนมันไม่เข้าเราจะตัดออกเราจะดูตั้งแต่ รอบที่ห้าเนาะรอบที่ห้าก็เอารอบที่สี่มาคำนวณเหมือนเหมือนแอดบอกนั่นแหละเทคนิคอะคำนวณเป็นยังไงทีนี้เราจะมาดูผลเลยนะแอดจะบอกเทคนิคการตัดให้เหลืออยู่สองตัวนะคะเอาสองตัวไปรูดนะก็จะลดต้นทุนลงเยอะเลยนะคะแต่ว่าความเสี่ยงก็สูงนะใครที่ชอบความเสี่ยงก็ก็จัดเลยนะรอบที่ห้าออกสี่ หก สอง สอง สองเราเราเล่นรูดบนนะรูดบนคำนวณและมีสองใช่ไหมคะสองเข้าเราตัดสองเนี่ยนะเราทำสัญลักษณ์ว่ามันเข้าตำแหน่งไหนนะคะเราทีนี้ตำแหน่งไหนมันไม่เข้าให้เช็คสามรอบแล้วเราค่อยตัดให้เหลืออยู่สองตัวเอาไปรูดนะคะก็จะ กำไรเยอะขึ้นนะรอบที่หกออกหก หนึ่ง เจ็ด แปด แปด หนึ่งกับเจ็ด หนึ่งเข้าตัดไว้นะคะทำสัญลักษณ์ไว้รอบที่เจ็ดออกห้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ดเข้าทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ทีนี้ ตำแหน่งเห็นได้ยังสามรอบแล้วตำแหน่งที่หนึ่งเข้าตำแหน่งที่สองเข้าตำแหน่งที่สามไม่มีสูตรไม่เข้าเราตัดตำแหน่งที่สามออกรอบที่เจ็ดออกศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง เจ็ดนะคะห้า แปด ห้า ห้าเข้าเห็นไหมเราตัดตำแหน่งตำแหน่งที่สามคือเลขเจ็ดออกเราเอากับห้าเอาห้ากับหกไปรูดนะคะเราก็ได้นะคะกำไรเพิ่มขึ้นนะก็แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะใครสนใจโปรแกรมหรือสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะขอบคุณค่ะที่ฟังจนจบคลิปนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ